มื้อนี้ มาเฮ็ด สว่านเจาะดินอีกจักโตหนึ่ง ตัวเก่ามันน้อยโพด นี่ก็มาเลื่อยมาใช้ เอ่อเหล็ก นิ้วคูณนิ้วนะครับมาผ่าแล้วก็ สิเชื่อมเฮ็ดเป็น นี่ครับ เฮ็ดเป็นลักษณะนี้แหละครับเดี๋ยวสิเชื่อมแล้วก็สิเฮ็ดตัวกลางเป็นแหลมๆ สิเชื่อม อืมนี่ขึ้นรูปร่างไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวสิเชื่อมแล้วก็ยังสิเจียเป็นแหลมๆนะครับเป็นเกสรมันเขาเอิ้นเกสรนะครับสำหรับสว่าน ดอกสว่านเขาสิเอิ้นตัวนี้เป็นเกสรมันเนาะครับ แล้วก็สิเฮ็ดให้มันเป็นรูใหญ่กว่าเก่า โดยใช้ใบกับใบนี่เจ็ดนิ้วนะครับ เอ่อที่มีอยู่มันรู้สึกว่ามันได้ สี่นิ้วเอง แต่ว่าตัวนี้สิ <coughs> ตัวนี้ว่าจะบ่ตัด ว่าจะบ่ตัดหนามออกนะครับ สิจงไว้ซะก่อน ว่าอยากมันใหญ่จักหน่อยรูมันใหญ่จักหน่อย ยามปลูกต้นไม้ใหญ่หรือว่าเอาจากกระถางลงมันสิ มันก็ยังสิ ลงได้นะครับ แต่ว่าใหญ่ๆก็บ่เป็นหยังหรอกมั้งเพราะว่ามัน เราขุดลงประมาณสิบกว่าเซนสิบห้าเซนอย่างลึกนะครับบ่ได้ขุดลึก นะครับ อันนี้คือขั้นตอน การเฮ็ดเกสร สว่านเจาะดินนะครับ เชื่อมบ่ให้งามปานใดก็เลย ตอนเชื่อมแล้วใหม่ๆก็เลยบ่ให้เบิ่ง <laughs> ก็เลยมาเจียวซะก่อน จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับตัวแหลมๆนี่สิ แทงลงดิน แล้วก็ตัวนี้สิ ตัดดินตะกุยดินเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็สิใส่ใบเลื่อยนะครับ ครับ ตัวมากก็ เอาใบ ใบเลื่อยมาผ่านะครับ ผ่าหม้องตามรอยนี่แหละครับรอย เขาจะมีรอยให้อยู่สี่รอย เอามาผ่ารอยหนึ่ง แล้วก็เอามาเชื่อม นะครับ โดยดัดตัวนี้ลงนะครับแล้วก็ดัดตัวนี้ขึ้น นี่บ่เอาตัวนี้ใส่ทั้ง ขั้นตอนนี้ก็เอา ใบเลื่อยใส่เรียบร้อยนะครับ เอ่อ เฮ็ดเพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ หลังจาก ใส่อยู่อันหนึ่ง นะครับ แต่ว่าอันหนึ่งมันที่ ได้ประมาณ อันก่อนสิได้ประมาณหลุมกว้างอยู่ประมาณ ห้านิ้วนะครับ สี่นิ้วกว่าห้านิ้วแต่ว่า อันนี้ไม่สิได้แปดนิ้วนะครับก็จะใหญ่ขึ้นจักหน่อยนะครับ ครับก็นี่ขั้นตอนของการใส่ใบเรียบร้อยนะครับเชื่อม <laughs> เชื่อมบ่งามปานใดดอกบ่ฝีมือปานใด ครับก็ กระบวนการของการเชื่อม ใบใส่ก็เรียบร้อยนะครับ มาตานี้ก็สิใส่มือมือจับนะครับมือหมุน ครับมือหมุนใส่นี่นะครับ เชื่อม เชื่อมตรงนี้ มันจะเป็นตัวที่นะครับ ถ้าเชื่อมเร็วๆก็เร็วๆก็ใช้ได้เลยครับ ครับก็ถือว่าสำเร็จไปอีก อันนึงนะครับ <laughs> ทำที่เจาะหลุม เจาะดินนะครับบ่ต้องซื้อ <laughs> เฮ็ดเองโดยวัสดุ เอ่อ เหลือใส่เซาใส่นะครับ ใบเลื่อย นี่ครับนี่ก็สำเร็จเรียบร้อย แต่เพียงแต่เอาไปขุดลองมึง เพราะว่านี่มันจะได้หลุมใหญ่กว่าเก่านะครับประมาณแปดนิ้วนะครับ ครับก็ถือว่าสำเร็จไปแล้วนะครับก็เมืองลักษณะมันหมุนนะครับหมุนมันก็จะหมุนลงเรื่อยๆดินขึ้นมาทั้งเทิงก็ดึงเขาก็ดึงขึ้นมาด้านนี้ ครับเมืองลักษณะนะครับ ลักษณะของการทำ มันจะมีแงมมีไล่มีเดือยมีนี่นะครับ ครับผู้ใดเฮ็ดได้ก็เฮ็ดไปเลยครับเพราะว่าผมกับมึงเขาเจ้ามากัน แต่ว่าพอไปลองเมืองแล้วมันก็ใช้ได้ดีนะครับ